เคยสงสัยกันไหมครับว่า มรดกที่แท้จริงที่เราได้รับจากคนรักๆเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่เงินทอง แต่คือบางอย่างที่เราประเมินค่าไม่ได้เลย วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันผ่านเรื่องราวที่ชื่อว่า มรดกแห่งความอบอุ่น ซึ่งเป็นการส่งต่อความรู้สึกดีๆ จากหัวใจสู่หัวใจครับ
เรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ย มันเริ่มต้นจากกลิ่นครับ กลิ่นของบ้านไม้เก่าๆ ที่หอมอบอวลไปด้วยดอกมะลิ เป็นกลิ่นที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยดีเลยนะ เป็นกลิ่นที่พอได้กลิ่นปุ๊บ ความทรงจำเก่าๆ ก็ผุดขึ้นมาทันที พาเราย้อนกลับไปในที่ที่มีแต่ความรักและความผูกพัน
เอาละครับ ลองนึกภาพตามนะ วันที่ฝนตกพรำๆชายหนุ่มที่ชื่อพายเพิ่งเรียนจบมันหมาดๆเลย แล้วก็เดินทางกลับบ้านเกิด บ้านไม้เก่าของคุณยายละหม่อมก็ยังตั้งอยู่ที่เดิมนั่นแหละ แต่ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ความอบอุ่นที่เคยมี ตอนนี้มันกลายเป็นความเงียบงันไปหมดเลย ลองมองไปที่ระเบียงบ้านหลังนั้นสิครับ ว่างเปล่าเลย จากที่เคยได้ยินเสียงคุณยายตะโกนเรียกชื่อเขาอยู่ตรงนั้นตลอด ตอนนี้กลับเหลือแค่เสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา มันเป็นความเงียบที่ โอ้โห มันดังกว่าเสียงไหนๆเลยครับ สะท้อนความรู้สึกสูญเสียที่พายกำลังเผชิญอยู่ชัดเจนมาก แล้วในขณะที่พายกำลังเออเหมือนกับจมอยู่กับความหลังเนี่ยนะ สายตาก็เหลือบไปเห็นกล่องใบหนึ่งเข้าพอดี ข้างในกล่องนั้นมีจดหมายครับ เป็นจดหมายที่คุณยายเขียนไว้ถึงแม่ของเขา และจดหมายฉบับนี้แหละครับ ที่กำลังจะเปลี่ยนความหมายของคำว่าบ้านสำหรับพายไปตลอดกาล
คำถามนี้เนี่ย ผมว่ามันคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยนะ เป็นคำถามที่น่าชวนคิดมากๆเลย ว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่ทำให้บ้านสักหลังหนึ่งเนี่ย มันมีคุณค่าขึ้นมาได้ ใช่ตัวไม้ ใช่หลังคา หรือว่าเป็นอะไรอย่างอื่นที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่ากันแน่
และนี่แหละครับ คือคำตอบจากคุณยายละม่อมในจดหมายฉบับนั้น เป็นข้อความสั้นๆนะครับ แต่ทรงพลังมาก มันเปิดมุมมองใหม่ให้พายทันทีเลยว่า เออ จริงด้วย นี่มันไม่ใช่แค่บ้านไม้หลังหนึ่ง แต่มันคือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความรัก ความผูกพันของครอบครัว พอได้อ่านจดหมายฉบับนั้นปุ๊บเนี่ย มุมมองของพายก็เริ่มเปลี่ยนไปเลยครับ เขาเริ่มออกไปพูดคุยกับเพื่อนบ้าน ไปคุยกับแม่ค้าในตลาด แล้วนั่นแหละครับที่ทำให้เขาได้รู้ว่าความรักของคุณยายน่ะ ไม่ได้อยู่แค่ในบ้านหลังนี้ แต่มันแผ่ขยายไปทั่วทั้งชุมชนเลย
มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเล่าให้ฝ่ายฟังว่า การบ่นของคุณยายน่ะ จริง ๆ แล้วไม่ใช่ความเกลียดชังอะไรเลยนะ แต่มันเป็นวิธีแสดงความรักความเป็นห่วงในแบบของแกนั่นแหละ ก็คือยิ่งรักยิ่งบ่น ซึ่งมันก็ทำให้เราเห็นภาพนิสัยของคุณยายชัดขึ้นมาเลย
ไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ แม่ค้าในตลาดก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าคุณยายเป็นที่รักของทุกคนจริง ๆ ความมีน้ำใจของท่านน่ะ มันสร้างความประทับใจที่ไม่มีใครลืมได้ลงเลย
พอพายเข้าใจแล้วว่ามรดกที่แท้จริงของคุณยายคืออะไร เขาก็ตัดสินใจครับ ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้บ้านหลังนี้เงียบเหงาอีกต่อไป แต่จะสานต่อความอบอุ่นนั้น ด้วยการเปลี่ยนบ้านหลังนี้ ให้กลายเป็นพื้นที่ของทุกคนในชุมชน
ซึ่งขั้นตอนของเขาก็ชัดเจนมากเลยนะ อย่างแรกเลยคือ ซ่อมแซมตัวบ้านก่อน จากนั้นก็เปิดประตูต้อนรับทุกคนให้เข้ามาใช้พื้นที่ร่วมกัน แล้วก็สร้างเป็นชุมชน ตั้งชื่อว่าบ้านเรียนรู้ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ สืบสานจิตวิญญาณของคุณยาย ด้วยการสอนเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆ นี่คือการสานต่อความรักผ่านการลงมือทำอย่างแท้จริงเลย
แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือภาพนี้แหละครับ บ้านที่เคยเงียบเหงา ตอนนี้กลับมาเต็มไปด้วยชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงหัวเราะของเด็กๆ ของผู้คนในชุมชน ดังก้องไปทั่วบ้านเลย เป็นเสียงที่ยืนยันว่าความอบอุ่นของคุณยายละม่อมได้กลับมาแล้วจริง ๆ
และแล้วก็มาถึงช่วงท้ายของเรื่องราวละครับ เป็นฉากที่คุณมิ้นแม่ของพาย กลับมาที่บ้าน แล้วบทสนทนาระหว่างแม่ลูกในเย็นวันนั้น มันก็ได้เปิดเผยความจริงที่ลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับมรดกที่แท้จริง ประโยคนี้นี่แหละครับ คือมันใช่เลยคำพูดของแม่มันเหมือนเป็นการตอกย้ำว่า สิ่งที่พายตามหามาตลอดน่ะ จริง ๆ มันอยู่ในตัวเขามาตั้งแต่แรกแล้ว ความรักความอบอุ่นของคุณยายได้ไม่ได้หายไปไหนเลย แต่มันถูกส่งต่อมาอยู่ในหัวใจของพายเรียบร้อยแล้ว
ในคืนนั้นเอง ตอนที่พายนั่งเงียบๆคนเดียว มันเหมือนมีเสียงของคุณยายแว่วเข้ามาในหัวเลยครับ เป็นข้อความที่ย้ำเตือนว่า ความรักน่ะ ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดสวยหรูอะไรเลย แค่เรามีหัวใจที่ไม่ลืมความทรงจำดีๆ ที่เคยมีให้กัน แค่นั้นมันก็พอแล้ว ดังนั้น แก่นของเรื่องนี้ทั้งหมด มันก็คือ มรดกที่มีค่าที่สุดที่เราจะส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้ มันอาจจะไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองเลยก็ได้ แต่คือความรัก ความทรงจำและความอบอุ่นในหัวใจที่มันไม่มีวันจางหายไปไหน
สุดท้ายนี้เรื่องราวของพายก็เหมือนทิ้งคำถามไว้ให้เรากลับไปคิดต่อนะครับว่า แล้วมรดกที่เราแต่ละคนกำลังสร้างอยู่ทุกวันนี้มันคืออะไร เป็นมรดกแห่งความอบอุ่นที่พร้อมจะถูกส่งต่อไปแล้วหรือยัง ขอบคุณที่ติดตามครับ